สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ ก็มาอยู่กับผมนะฮะ นาย Me k เกมเมอร์นะฮะ แล้วก็มาอยู่กับผมในเกม Dino Hunter นะฮะโอ้เรียกสั้นๆนะฮะ ชื่อแม่งยาวศาสตร์นะฮะ วันนี้ผมจะเล่น co-op ตุ้ย เออมาเล่นออนไลน์กันนะฮะไป <coughs> อ่ะเฉล็ดคอ เฮ้ยสุ่มอะไรก็ได้แต่ เพื่อนมาร้องก้องแก๊งนะฮะ เล่นไปแป๊บเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย โคตรแย่เลยนะ ดูมันไม่ให้เราเลือกเลยนะฮะ เฮ้ย มีแต่คนฆ่าได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งใครจะไปเอาล่ะ โอเค หาเพื่อนเล่นเจ๋งๆก่อน เออ ได้สองสักคนก็ยังดี โอเคเริ่ม โอเค ได้ด่านไหนมาสุ่มดูกันนะฮะ ซึ่ง ทำไมต้องเฮ้ยทำไมต้องด่านนี้ฮะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม ทำไมได้แต่ด่านนี้ อ่าตุ้ยอย่าไปตีเขา นี่ ควรจะตีไอ้นี่ซะมากกว่าอือหือตีครั้งแรกก็ตกแล้ว อืม อืมอุ้ยอุ้ยจะกัด จะกัด กัดอะไร กัดก็ไม่โดน โอกาก อืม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  อืม โอ้โห เยอะมาก โอ้โห มาถึงมึงตายเลย มึงถามหน่อย มึงช่วยอะไรได้บ้าง โอ้ กระตุก กระตุก โอเค ประหยัดลูกกระสุนดีนะฮะ เอาไว้ใช้กับค่าบอสนะฮะ สู้มันนะลูก ช่วยช่วย กด skill จะวิ่งหนีทำไม เนี่ย เวลากด skill แล้วแม่งชอบวิ่งหนีนะเว้ย อยู่นิ่งๆเซ แหมเอ้ย เสีย skill เปล่าเลยนะเนี่ย โอ้ต้องใช้ลูกซอง ลูกซอง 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 โอ้โห เป่ามัน เป่า ฆ่ามัน อืม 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 อย่าวิ่ง อืม จาวิทมาช่วยเราที ทุย ไม่ใช่ไอรอนแมน ฆ่ามัน ยิงตูดนะฮะ ยิงตูด อืมเล่นอาวุธระยะไกลดีกว่า แต่ว่า สู้ๆมันนะเว้ย เดี๋ยวกูช่วย <laughs> ช่วย ช่วยซ้ำ ซึ่งลูกซองกูกากเชี่ยเลยนะฮะ อะไรล่ะ หลบได้ไหมล่ะนั่นน่ะ เฮ้ย skill เปิดแล้ว skill เปิดแล้วกลึบ ปาก ปาก เอือตาย ตายโหงแล้ว ตายหมดแล้ว อย่า โอเค มาเดมาเดเรามีวิธีจัดการของเรานะฮะ โอ้ โอ้ my goodness เดี๋ยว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 โอ้ my goodness อืม อืม โอ้โห ดูแม่งมา ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ เอาลูกซองไปแดก อืม อืม อืมอุ้ยเชี่ยเชี่ยหลบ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 อืม อืม หลบหลบหลบอืมในซอก <laughs> เฮ้ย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 ขี้โกงนะจ๊ะ ซึ่งวิธีนั้นมาขี้โกงนะจ๊ะ เฮ้ยติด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีก่อน ทำอะไรของมันวะนะ ทำลายโอ้โห ทำลายฮะเล่นลายทุก โอเคนึกว่าจะเกลียนเหมือนเอ่อทีเล็กนะฮะวิ่งผ่าแบบวิ่งผ่าก้อนหินมาได้เหี้ยโคตร โคตรขี้โกงนะฮะ เฮ้ยอย่า เอ้ยจะเอ้ยอย่าเล่นอะไรจ๊ะอืม อืมตูด อืมอืมอืมร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเฮ้ยเออ เป็นเล่นระยะไกลดีกว่าครับ <laughs> ระยะไกลปลอดภัยที่สุดนะฮะ อะไรเนี่ยโอ้ กากกากกากวิ่งแค่วิ่งชนเนี่ยอืม เอาให้ตายนะฮะ เอาให้ตาย โอ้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 เดี๋ยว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 ผมต้องการที่กันบังผมต้องการที่กันบัง ด่วนด่วนด่วน อือหือ ใจเย็นนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอฆ่าเจ้าพวกนี้ก่อน อือ เอ้ย โอ้โหดูแม่งอือหือ อ้าวอย่าไม่โดน โอเคโอเคโอเค ฆ่าพวกนี้ก่อน โอเค โอ้โหแล้วจะแบบจะให้กูแบบ อืมอืมอืมสามครั้งก่อน ถอยโอ้โหไม่โดน เป็นอะไรที่ กาก โอ้ยโอ้ ไล่ตีคนเดียวก็ได้วะ เออ แง่ จะได้แล้วจะได้แล้วเอ้ยยาเกาะแตกแล้วจ้า กด skill ฆ่ามัน คนเดียวก็ลุยอ้อ เอ้ย ฆ่ามันนะฮะ เฮ้ยหลบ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 อุ้ย เสียวเว้ย โอเคโอ้ยลูกกระสุนจะหมด อย่าเป็นเหมือนไทรเซราทอปส์ล่ะฆ่าแล้วไม่ตายนะเหมือน part ที่แล้วนะฮะ โคตรขี้โกงนะฮะ เออยืนยิงอยู่นี่แหละถ้ามึงโง่ยืนอยู่หลังเออเฮ้ยอย่า ไอ้ยา อย่าเล่นอย่างนี้สิลูก จะตายแล้วนั่นน่ะ อืม แน่ขี้โกงอีกแล้ว เย้ ชนะคนเดียวด้วยเป็นไงล่ะขนาดมาเล่นออนไลน์ได้เล่นคนเดียวนะ <laughs> โอ้ โอเคโอเคโอเค อืมผมก็โหดใช้ได้นะเนี่ยอืมเปิด skill เล่น ฮ่าฮ่า เต็ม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 โอ้ โอ้ย level up เลย โอเค รับมา อืม มันสั้นไปหรือเปล่าฮะ อุ้ยปลดล็อก skill ต้องไป up แป๊บหนึ่งนะ ต้องไป up skill นะฮะ ไม่ up นี่ไม่ได้เลยนะ อยู่ไหนวะ เลเวลสิบห้าทั้งที เอ๊ะเขา up skill ตรงไหนวะ ตรงนี้ป่ะ <laughs> มีหลายซุ้มเหลือเกินนะฮะ เผ่า hunter เยสเราสามารถซื้อกำไลได้นะฮะ ซึ่งผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะฮะผม ผมก็มีกำไลอยู่แล้ว มันจะ up นั่นเอง แต่ไม่เอา เอาไว้หาซื้อพวกกำไลแบบนี้ดีกว่า เพชรเหลือน้อยมากเลย ทำไงปั๊มเอาดีไหม จุ้ย อย่าโกงสิลูก โกงแล้วมันไม่หนุก เนี่ยมันปลดล็อกอาวุธยังไงนะ ถ้าคุณรู้เม้นบอกหน่อยเหอะ ผมผมอยากได้อาวุธใหม่เล่นแล้วนะฮะ โอ้ย มีแต่ปืนเทพๆอยากได้อะ <laughs> ไป up skill ก่อน น่าจะอยู่เต็นท์ ซ้ายสุดมั้ง ใช่ปะ โอเค โอเค ใช่ใช่ใช่ โอเค ได้ข่าวว่า skill up เดี๋ยวเดี๋ยวเรามี เรามีอยู่สี่สาย ตีแรง หมดเร็ว เออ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 เอาอย่างนี้แหละ ตีแรง โอเคนะฮะ ก็ ขออภัยด้วยนะฮะ ที่ต้องสู้รอบเดียวนะฮะ เพราะว่าความจำผม มันไม่เหลือ แล้วนะฮะ โอเคครับก็ได้เวลาที่ผมต้องไปแล้วนะ ไปทำธุระส่วนตัวนะฮะ ถ้าคุณชอบนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามหรือ Subscribe นั่นเองนะฮะ ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้เลยนะฮะ ช่วยช่วยกดกันหน่อยก็ได้นะฮะ <laughs> จะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ See you again to on Monday.